ชูเอาเปโดร
อืม
มาแบบ ระหว่างทางแล้วกันไม่ได้แบบตั้งแต่เริ่มต้นจากรอบแรกเนาะ
อืม
เข้ามาในระหว่างทางเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการจ่าบอก
อืม
ได้ตัวมานี่เป็นแชมป์เลยนะ
อืม
ซื้อมานี่เพื่อแชมป์ในทัวร์นาเมนต์นี่เลย
อืม คือนึกเป็นเรื่องตลกก็เหมือนว่าเวลาเราไปแข่งฟุตบอล
เออ เออ
ที่เขาเรียกฟุตบอลเดินสายเนี่ยนะ
ขับรถไปเนี่ย
คือไปชุดเนี้ยแหละเสร็จใช่ไหม
เออ
เข้ารอบแรกพอรอบสองปุ๊บโอ้โหเห็นตัวคู่ต่อสู้ไอสัตว์มันขนมาเยอะนี่หว่า
<laughs>
โทรไปตามเลย
เฮ้ยด่วน
ไอ้มึงรีบมาเลยชาวเปโดแม่งบิดมาเลยป้า
<laughs>
จอดเลยเอาไงลูกพี่เออเดี๋ยวมึงลงเลย
เออลงไปแล้วยิงแล้วยิงเลยนะเออ
ประมาณนั้น
ไป ลงไปก็ปังปังปัง
เพราะว่าอันนี้เป็นตัวที่เพิ่งซื้อมาเลยนะ
ใช่ใช่
แม่งหมึกยังไม่แห้งเลย
<laughs> เซ็นเนี่ย
เซ็นปุ๊บมาเลยบอกให้มึงมาด่วนเลยมาปุ๊บเนี่ยเราก็คุยถึงชาวเปโดแล้วว่าเขาแตกต่างจากเลียมดีแลปแล้วก็
อืม
นิโคลัสแจ็กสันโดยสิ้นเชิง
แจ็คสัน อืม
ตัวเนี้ยผมชอบนะ
อืม
แมนยูไม่ได้มองเลยอันนี้ไม่ว่ากัน
โอเค
ผมก็แอบลุ้นให้นิวคาสเซิลได้ไป
อ่า
ฟุตบอลไม่ได้สนุก
อ่าอ่าอ่า
นิวคาสเซิลมันมีอีซักตัวเดียวไง
ครับ
เพราะชาวเปโดเนี่ยเล่นหน้าต่ำได้
หลากหลายใช่ครับ
ที่ผมบอกว่าเขาเกิดมาจากมิดฟิลด์ตัวรับไงแล้วก็ขยับมาเป็นตัวรุกแล้วก็มาเป็นศูนย์หน้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนิวคาสเซิลได้ไปเนี่ยเขาไปใส่
อืม ครับ
แทนตรงโจลินตันได้เลย
อ่าน่า
ได้เลยตรงนั้นแล้วเขายังมีอีซักอยู่
ก็น่าสนใจน่าสนใจ ครับ
ทีนี้มันจะยกระดับทันที
อืม
ผมอยากเห็นมีทีม เสริมและเจ๋งๆขึ้นมาบี้กันเพราะเชลซีตัวเยอะอยู่แล้วอะ
อ่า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 
ปรากฏว่าไม่ได้ไปก็ไปเชลซีถ
โอ้โหื
อเป็นของดีและเลียมดีแลปเนี่ยหลายคนชอบ
อืม
ผมก็เฉยๆเพราะผมมองว่าศูนย์หน้าอังกฤษเนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละ
อืม
คุณคิดดูว่าในรอบ5 ปีไม่ต้องถอยไกลเนี่ย แฮร์รี่เคนยังไงก็ไม่ต้องมีใครมาเบียด
ยืนอยู่นะใช่
ที่เขายืนระยะได้เนี่ยเพราะว่าเขาครบเครื่อง
อ่า
มันหาศูนย์หน้าแบบเนี้ยไม่ได้ตรงที่บางคนเร็วเร็วจี๊ดเลยแต่ครองบอลไม่ดีเก็บบอลไม่ได้
อืม
บางคนเก็บบอลได้มีความเร็วแต่ยิงบอลไม่คม
อืม
มันไม่มีใครที่มัน
ครบเครื่องอย่างเคน
ครบเครื่อง หายากเพราะฉะนั้นเลียมดีแลปเนี่ยต้องพัฒนาอีกเพิ่งเล่นพรีเมียร์ลีกเต็มตัวเอง
ครับครับ ครับ
แล้วก็ ไม่ได้คล่องตัว สังเกตดูว่า เกมที่เล่นกับเบนฟิก้าที่ผมอธิบายเนี่ยคือเขาหนีไม่ออกเลยเพราะเบนฟิก้าตั้ง2แถวเลย
อืม
พลิกซ้ายพลิกขวาไม่ได้แต่ถ้า
อืม
เขามีพื้นที่ให้เล่นเหมือนเขาเล่นอิปสวิช
โอเค
แล้วเปลี่ยนรับเป็นรุกเนี่ย
โอเค
คุณจะได้เห็นลูกดุดันเหมือนที่เขาลงมาเมื่อคืนนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
มีพื้นที่
อ่า
1 ต่อ 1กับเบราโดหรืออะไรเนี่ย
พร้อมได้พร้อมวัดได้อย่างนั้นน่ะได้โอเค
ได้อย่างเงี้ยถนัด
อืม
แต่เขาไม่ใช่ตัวหลักยาวๆเล่นได้ทุกแผน
อืมอืม
ที่ผมบอกเนี่ยเหมือนดาร์วินนูนเยสน่ะ
อืม
ไม่ใช่แย่นะไม่ใช่ไม่ดีแต่
อืม
เขาเป็นตัวหลักยาวๆเล่นได้ทุกแผนเจอคู่ต่อสู้ทุกทีมไม่ได้เขาจะดีกับบางเกมถ้าเข้าล็อกเนี่ยโอ้โหไส้แตกเลย
อืมอืม บางสถานการณ์ที่มันเหมาะสม